เฮ้ยผมค้างอ่ะผมค้างอ่ะแป๊บนึง
จงไปถึงจุดหลบหนีภายในเวลาที่กำหนด
รีเลย
มาแล้ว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 
โอเค เฮ้ยระเบิดโอ้โหเดี๋ยว
ได้ยาวได้ยาว ซ้ายคนขวาคน
ใกล้หนึ่งใกล้หนึ่งใกล้หนึ่ง
โอ้โหระเบิดด้วยผมไม่เห็นกระสุนเว้ยผมก็หาระเบิดอยู่
Fire in the hole!
นี่ไม่ตายมงซาก
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งยิงแปลก
ถัดมาถัดมา สองตัวสองตัวโจ้
รถแฟดพี่เอ้ยตายตายตาย
ตายตายอยู่ตรงเสาไฟข้างในเสาไฟ
ๆได้อยู่ได้อยู่รอว่าต้นโจ้ ตรงไหนล่าสุด
เรียบร้อย
ตัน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 
อยู่ไหนล่าสุด
ท่านพี่
สังเกตว่าสไนเวลา
จ่อปะ
แฟดยาวเลย
สไนมันเหลือคนสุดท้ายมันไม่เคยพลาดเลยด้วย
โดนแต่สไนมันยิงไงพี่
อุ้ยเนี่ยพลาด โดนแฟดตัวเอง What อะไรอ่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บอกเลยว่าสไนมันไม่เคยพลาดด้วยถ้ามันเหลือคนสุดท้ายอะ
ยืนดูอิง
อะไรอ่ะมึงเห็นกูได้ไงกูยังไม่เห็นตัวมึงเลย
มันโดดมาเมื่อกี้
ปิงไงพี่ร้อย
มงตัว
เออ
Enemy down.
ตายตายตาย
แป๊บนึง
เฮ้ย
เกิด
มอง
เกิดตัวนึงเกิดตัวนึง
มันเกิดมันเกิดมัน
ผมโดนแฟดว่า
แกให้แกให้แกมาแกให้แกมาแกให้
น็อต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 
ตายตายตาย
ลุมยาวเลยลุมยาวลุมยาวลุม
นี่ผมโดนแฟดแต่มันไม่โดนนะ
ยาวเป้ยขวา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 เป้
ยาวไปตั้งได้คนเดียวพอ น็อตน็อตเดินสั้นเลยน็อตน็อตเจอตัวเดียวน็อตเดินเลยน่าจะสไนน่าจะหลังรถปะ
ทนายทนายทนาย
ระเบิดเช็ดให้
ไม่ใครอยู่ตรงนี้เชื่อม
ใส่อยู่จอใส่จอใส่จอ
ระเบิดเช็ดหลังรถได้อยู่พี่
ต้าแล้วสไนสวย
เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ยาวไม่แฟดเลยครับเล่นได้
มงเจ็บมงเจ็บ50ตัว
มองตัวหนึ่ง
ชุดเขียว50
Man down.
สองสามสี่เฮ้ยสี่สั้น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 สี่
Man down.
เอาอีกแล้วจะกระโดดใส่ผมอีกแล้วไปเลย
ไปไปไปละ
ไปดิพี่ก๊อฟ
ก๊อฟแฟดแล้ววิ่งเลย
เติมนิดนึงลูกแรก เออมาดิ
ภารกิจลุล่วง
เนี่ย
สวย
ป่ะสไนอะ
มันยิงได้ไงอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สไนมันไม่โดนแฟดเลย บอกแล้ว
ไวจัดอ่ะหายไวจัด
อืม
You see bro I don't flash
เฮ้ยผมโดนแฟดว่ะ
เป้คนเดียวนะพี่
ไปเป้มา
เอ้ย
ตายตายตาย
คืออะไรวะ
ซากตัวนึง AK ซากนะ
ดึงเข้ามานะดึงเข้ามา
ชอบออกมาจังหวะอย่างนี้อ่ะ
ไอ้ซากพิเศษซากอะ
เออเออ มันผ่านเป้มาได้ไงวะ
พี่ก๊อฟโดนประจำเลยอ่ะแบบเนี้ย
ผ่านเป้มาได้ไงวะ
เมื่อกี้ผมชิ่งเลยกับ
นอนแบบ
น็อตเหลืออะไรบ้างน็อต
เหลือแฟดกับควัน
เฮ้ยเดี๋ยวแฟดจ่อให้หนึ่งลูกนะแฟดจ่อให้หนึ่งลูกนะเอานะ
เฮ้ยจอเอาแล้วโจเอาแล้วจอ
จอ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  สไนนะ
โดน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 สไลด์โดนสไลด์โดนเอาหน่อย
ได้ต่อเนื่องแล้วต้องโดนหมดต้องโดนหมด
ภารกิจลุล่วง
สวย
โอ้
ทีมของคุณได้รับชัย้ชนะ
โอ you know I know
เป้เป้โดดออกไปวัดโมงดิมันมานั่งวัดสองตัว
ได้เพื่อน
หน้าโมงใช่ไหมพี่ก๊อฟผมระเบิดให้
แจ่มเลยครับได้ฮะ
ใช่ใช่
แล้วโบเรียบร้อยเลยนี่ไอ้กอล์ฟเอ้ย
ไอ้เหี้ยสาม
ไม่งั้นกูรอดอยู่
พี่ก๊อฟพักไม่ตายพี่ก๊อฟ
ตัว
แล้ว
เราสามเลย
แฟ ชั่นให้พี่
ต้องสามเลยเหรอ
คำ
หน้าบันไดหน้าบันไดหน้าบันได
มันหมายถึงอะไรวะผมอยากรู้ว่า อิทเวลเนี่ย ใกล้ๆเหรอ
แบบกินอิ่มไง
ตาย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 
ไหว
อิ่มเลยช็อตนี้มันบอก
อ้าวอิ่มอะไรเงี้ย
เดี๋ยวระเบิดในรูกระถางขวาให้นะล้อมหนึ่งนะเช็คให้ มาเดิน
แคบสั้นให้
เช็ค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 
ขวาเคลียร์ ผมมีควันแล้วก็มีแฟด2ลูกนะ
เขาเกิด
เอานะแฟด2ลูกแฟด1 แฟด2เข้าเลยโต้
เฮ้ยหลังมา แผ่นสองลูก
ข้างหน้าโดนข้างหน้าโดนแฟด
ข้างในสวย
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ที่มันไม่โดนแต่มันยิงได้อยู่เลยผมเหลือ50
อ๋อโอเคเดี๋ยวฝากคุณแชมป์ตอบให้ผมหน่อยนะ รอซับ6 เดือนนะได้ซับเสื้อของเรา
มีสั้น 2ตัวสั้น 2ตัวสั้น2ตัว
ลมเดินสั้นกันหน่อยปะ
Enemy down.
อีกตัวอีกตัวอีกตัวเจอเอาหน่อย
เฮ้ยโอ้ยสามเลยสามสามสาม เฮ้ยไอ้ที่ไหนเอ้ยใส่ผมว่าผมขอซับหน้าอยู่นะ
เฮ้ยโอ้โหจ่อหมดเลยว่ะ
ใจเย็น โอ้โหหน้ายกเลย
สวัสดีครับพงศกรสวัสดีครับผม
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ตัวสองบัง
เฮ้ย เดินท็อปก๊อฟเดินยาวง่ายเพื่อน
ตัวก่อน
เออยาวเลยว่ะลง
ไอ้ยับ
ที่ M4
ไปสองคนมา
มันวัดเป็นยังไงวะ M4 วะเกียหน้ามงอ่ะ
ไปโดดมาดิ
ผมระเบิดหน้ามองให้
ไปวัดแล้วไปวัดแล้วคุณเรา
เลือดไม่เต็มเลือดไม่เต็มไอตัวชื่อ
กูระเบิดซับเข้ารูซ้ายให้เป้เฮ้ยมันมีเป้
น่าจะเจ็บอะหน้ามองน่าเจ็บ
ซ้ายอ่ะซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายมือแปด
เออรถแฟด
ต้องกลับไปลึกแล้วนะ
ซ้ายมือมึงอ่ะเพื่อน
เออผมเนียนอยู่อะถ้ามันรู้ก็โปแล้ว
เปิดเกิดฮะ มา
เฮ้ยแฟดมา
เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
พี่
รถแฟดนะ
ไปเฮ้ยไม่ตาย
ไม่โดนผมไม่โดน
Man down. Man down.
แฟดดิแฟดดิแฟดใครมีแฟดบ้าง
สามเลยสามในรูตัวในรูเนียนรูเนียน
เฮ้ยถ้ามันวิ่งกลับมันโดนนะมันวิ่งกลับมันโดนผมแฟดหนึ่งลูก
รูขวารูขวารูขวา
เอา
ไฟสองลูกไฟสองลูก
โอ้โหสี่ตัว
มาดิมาดิ นอนอีกลูก
โอ้โห
เออมาเด้มาเด้
มาดิมาดิ
อันนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เออ
เอามัน
4-1 4-1
อย่างเดียวแล้ว
โอ้ด่าไอ้นี่ก็ด่าเดียวเลยเว้ย
เฮ้ยสั้นสั้นไวได้เส้นสั้นไวได้สั้นไวได้
ไปดิเว้ย ไปดิไปดิไปดิ
มันโดนแฟดมันโดนแฟดมันโดนแฟดโดนแน่นอน
มันเล่น
โอ้โหเหี้ยสัตว์
Enemy down.
โทษ
ซากพี่ซาก
ตาย
ตาย
สวย โดนแฟดผมโดนแฟดข้างในคนนึง
ช่วย
โดนแฟดเหมือนกัน
เหลือนัดเดียวนะ
อยู่
มีแฟดสองลูก
ระเบิดใกล้ๆไว้หนึ่งลูก
ไป
มันแฟดมามันแฟดมา
อ่ะเข้าตาย
อีกตัวหลังรถหลังรถ
ตายตายตาย
สวย
ไม่โดนแฟดได้ไหม
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ใช่ครับผมถามว่าไงก็โปรครับ
มาอัดฟิลิปปินส์ดึกไปหน่อย <laughs> ดึกไปหน่อยจะกี่ทุ่มแล้ว4 ทุ่มเองเพิ่ง4 ทุ่มครึ่งเอง เดี๋ยวนึกว่า5 ทุ่มครึ่งอีกแล้ว
ระวังดันระวังดันระวังดัน
Man down.
โอ้
Man down.
โอ้โห
ผม ก็โดนที่นี่แหละแต่ขาดเที่ยงไงอ่ะผมโดนที่นี่แหละ
เกิดอะไรขึ้นครับ
แม่งน่าเองตัวเลย
User left your channel. User joined your channel.
มีแฟดต่อได้ป่ะน็อตมีแฟดป่ะน็อตเดี๋ยวควันจ่อใกล้นะแฟดสองลูกนะเอานะหนึ่งสองสามแฟดหนึ่งแฟดสองพี่เป้เดินได้นะสั้นอ่ะ
มีแฟดมีแฟด อะไร แฟดอีกสองลูก
เอา
ไปสองลูก
ซ้าย
ครับนี่แฟด
ในรูประตู รูประตูซ้าย
ตายตาย ทนายซ่าทนายซ่าทนายซ่าโอ้โหเอา
ผมบอกแล้วมันจะ
โอ้ ในรู
ทีม
ไม่พลาด
ประตูมันไม่
ของคุณพ่าย
ผมบอกเลย
โดนแฟดอ่ะ
แพ้
ใช่ใช่ใช่
ผมสั้นไวนะขอคนตามคนหนึ่งไม่ต้องทำอะไรแหละวิ่งยาวๆ
ผมตามอยู่
ติดอยู่
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียว
ติดอยู่เนี่ยติดพี่เนี่ย
ใกล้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 
Man down.
ช่วยไม่ได้อะ
เฮ้ยหน้าหมด
น่าจะรอดสวย
ตายตายมงตาย
ข้ามพี่
สวยตัวเดียวตัวเดียวจับมือเฮ้ย
ตาย เอเคเกิด
ใกล้ๆเหรอ
เพื่อนซ่านะเพื่อนซ่าเพื่อนซ่า
มงมา
สวยมาดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เกลียดแบบพี่เต้น
ใกล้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  โอ้ยรอบนี้
Man down.
โดนว่ะ
Man down.
ระเบิดโคตรเยอะอะบอกเลยแม่งมาแบบมือแล้วอะสั้นอะ
มงตัวหนึ่ง ไอตัวไอเสื้อแดงอ่ะ เฟดแฟดผมรถแฟด
โอเค
ไปสองลูกเป็น
ยายตัวใกล้ๆกลับละ
ใช่
ผมบอกแล้วทุกคนทนายมันโปรย
แฟด เฮ้ย
ภารกิจลุล่วง
ต้องบอกว่าไงอ่ะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มัน ไม่ได้เปิดตลอดอ่ะ
ใช่ใช่
มันไม่ได้เปิดตลอดอ่ะ
มันไม่มีเชิงเลยดูง่ายๆ
มันทุกคนแต่มันเห็นก่อนอ่ะ
แต่แบบมันแค่ มันมันเห็นก่อนเว้ยมันเห็นเราก่อนแล้วมันก็แค่แบบรออะไรอย่างเงี้ย
แต่เรายืนสู้เราได้เว้ย
ดันดันดิผมเซตดันให้โมงอ่ะ
เดี๋ยวมันตันยาวให้
จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
อุ้ยมันเปิดไม่ติด
เอานะแฟดหนึ่งแฟดสองเฮ้ยโมงไปไหนกันหมด
มาแล้ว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 
ไปเองก็ได้มา
เป็นในรู
เนี่ย
โอ้โหติดไง
ช็อตเนี้ ยบอกเลยไม่แฟด
เฮ้ยยาวสั้นสั้นเดินสั้นเดินสั้นเดิน
ไม่แฟดหรอ ดูเลยวินแรก
ตะลึกสร้างตัวสร้างตัว
อยู่ในโมงในโมงตัวนึง
ดูเลยวินแรกเดี๋ยวดูนะ
ตายตัวนี้คน
ได้อยู่ตัวเดียว
สร้างสร้างไปสร้าง
หน้าโมงหน้าโมงถังแล้วไหม สวย
ยอด
สวย
ปิดมาวางเดิน
ไปใหม่ดิวินเนี้ยชัดเจนเพราะว่ามุมเนี้ยเป็นมุมผมเซตเว้ยเดี๋ยวคอยดูเลยว่าชัดเจนหรือเปล่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันอะ ไปใหม่ดิโมงอะระเบิดดักไว้ก่อนการมาดันออกมาระเบิดดักไว้ก่อน
อ้าว
เอานะแฟดหนึ่งแฟดสอง
เลย
ต้นแฟด
โดนปะ
โดนตัวโดนอยู่ตัวนึง
เรียกแฟนเกิดมาเป้สองลูก
ซ้ายขวาเลย
น่าจะโดนเมื่อกี้น่าจะโดนเนาะนี่ผมไม่โดน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอตัวหน้าแบบมันยิงมั่วอาศัยแบบเราเสร็จยิงมั่วเข้ามาในโมง
User disconnected from your channel.
ไม่ได้แฟดโมนะเราตีต้องไปก็ได้รอ
กดซับนะเพจขอบคุณครับขอบคุณครับผมเดี๋ยวติด
ตั้นมาตั้นมาตั้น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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตันมาเปล่า มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ว ขวาตัวหนึ่งตายตายตาย
แฟดลองแฟดพี่ก๊อฟมาโดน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 
สอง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 ตั้นสองเลย
ระเบิดระเบิดระเบิด อะไรของเขาวะ
เออสวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตาย
ดันโมอีกดันโมอีกดันโมอีก
แล้วผมอ้อมไปทางยาวแล้วนะ แบบนี้
ได้ขอมาสักคนหนึ่งดิ
มาแล้วผมมาเร็ว
แฟดหนึ่งแฟดสองอ๋อโอเคกระโดดไปยาวใช่ไหม
เฮ้ยระเบิด
ใช่ใช่
ไปเลยไปเลยไปเลยแฟดให้แล้ว
เอาระเบิดหายไปไหนวะ
มันโดนแฟดอยู่ในรูซ้าย
เฮ้ย
ไปพี่
รูซ้ายหน้าโมง
ขวาขวา
ทันไหมเปล่า
ลองสั้นเดินนะ
ผมกลับแล้ว
เฮ้ยสั้นไม่มีคนดูชิบหายแล้ว
เกินเราเกินมาสองเกินมาสามเลยเกินมาสามเกินมาสาม
โอเคโอเคโอเคผมกลับมาช่วย
โอเค
โดนแฟด
กลับมาสั้นตัวนึงสั้นตาย
ตัว
ต่อพี่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เราคืนมาหน่อยนะเก๊กนะ
พี่เป้พิมพ์ในตัวหนวดยังไงวะผมพิมพ์ไม่ได้วะตัวนั้นอะ
ที่เป็นภาษา
อะไรอ่ะ ภาษา
อะไรนะ
ยาวระเบิดมาก
เออผมทำแล้วแต่มัน
ภาษา
ได้เป
พิมพ์ไม่ได้
โมตัวนึง
หน้าโมงตัวหนึ่งหน้าโมงตัวหนึ่ง โมงมาโมงมาโมงมา
นางแหง่นไปเลยดาน
เฮ้ยแฟดว่ะ
โดนพี่ล็อกนะ
โต้ดูให้พี่ด้วยนะ
ไปซ้ายซ้าย
โอเคน้อง
อ๋อเรียบร้อย
ต้องกลับไปเล่นสั้นละต้องกลับไปเล่นสั้นละโต้
อ๋อ
เอ่อ
เฮ้ยโดนทนายว่ะ เขาว่าจังหวะอะไรของเขาฮะ
โอ้ ไม่จังหวะทุเรศ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
อืม
<laughs> โดน
สวัสดีวัยรุ่นสวัสดีครับ เก็บสืบไปเลยนี่แค่7 win ดิเกมหนึ่งเอา
เฮียเกือบตกน้ำ
เป้เหมือนเดิมเลยพี่ ตีนซ้าย
ระเบิด
โอ้โหไม่โดดไปยิงพี่ตีนแล้ว ขวา
มาแล้วมาแล้วโมง ตัวหนึ่ง
Man down.
โอ้โห
โมงโมงโมง โมงอยู่ในโมงตัวหนึ่งนะออกมาแล้วนะตรงเรือ
Man down.
ทนายซาก
อยู่ในรูซ้ายอ่ะ
ซากอยู่ม
มาดิ
โมนแต่ยัง
ระวังระวังยังอยู่ระวังในรูซ้าย
ต้องเล่นยาวไปก่อนนะ
ไหวอยู่พี่ ซากหนักเลยพี่
เหี้ย
เฮ้ยสั้นมาสอง
เฮ้ยมองภาพ
เฮ้ยมองโดดมองโดดมองโดด
สั้นมาสองสั้นมาสอง สั้นมาสองนะ
นั่นเจ็บมากนอน
ไปแล้วหลุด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 ไปแล้ว
เฮ้ยวิ่ง เออคนสร้าง
สวย
เดียวซาก
มากเนาะสร้างมาก
พี่ ตัวมี2 เม็ดอะ
เดี๋ยวมันลองอีก
User disconnected from your channel.
อ๋อระเบิดด้วยโอ้โหใจได้รู้อ
โอ้โหโดนอีกี
กเวียวเนี่ยมันพิมพ์รอเลยเว้ยมันพิมพ์
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้เหี้ย
รอเลย
พิมพ์รอ
เฮ้ยดันเลยไหมดันเลยไหม ดันให้จบเลยอ่ะ
ไปดิดัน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 ดิ
มึนอยู่แล้วอ่ะ
81 82 โอ้ให้แล้วพี่ก๊อฟดูซ้ายเลย
เฮ้ย
ไปเกิดให้2 ลูกพี่
ตัดเลย
โอ้โห
Man down. Man down.
อยู่ทางสั้นสั้นนี่คนดูนะ
ปะเนี่ย ดูให้สั้นยังไม่หลุดสั้นยังไม่หลุดนะมันกลับไปหาหมดเลยนะ
ตัดวะ
หน้าโมงตัวหนึ่ง
มันกลับไปหามันกลับไปหา
หน้าโมงตัวหนึ่ง
มงซากมงซากมงซากโอเค
โมงเจ็บโมงซาก
ผ่านข้ามพี่ซีน
สั้นเหรอ หายละ
มองตาย
50เฟ่
มาดิ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เลื่อนยศยังเป็นสีเขียวเลยสีมัน
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับ
Enemy down.
สวยไปก๊อฟปัดให้ไปหนึ่งลูกหน้ามงมีตัวหนึ่ง
ไม่มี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 หมดแล้วหมดแล้ว
ซ้ายตัวนะซ้ายขวาเลย
ระเบิดได้สองลูก
วิจัดอยู่ นะฮะ
โจ้ได้มาโจ้
ตัดเล็กไป
ไหนไม่ครบสไนมันหรือเปล่า
โอเค
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อะไร normal set อะไรอะลองงองแงอะไรเนี่ย normal set กูนี่กูต้องใส่เซตอะไรเดี๋ยวเป็น normal ของมันวะ
ระวังสั้นไวระวังสั้นไว
Man down.
โอ้โห
Man down.
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เฮ้ยยาวข้ามโจ้
ตัวนึงแฟด
อุ้ยขอบคุณมากครับ400ดาวจากคุณรัตกรขอบคุณมาก
โห
เนี่ยเดี๋ยวกูท้าแม่งเล่นตัว
ยิงเยอะมากเลย
พ่ายแพ้
เปล่าเลยปะ <laughs>
ที่มันยิงยาว
ได้
วันนี้นัดรวมเวนเจอร์ครับ <laughs> เวนเจอร์
ขวาตัว แดง
มีขวา
มงจะข้ามมงจะข้ามมงจะ ข้ามมันจะข้าม
เขาแฟดเหรอเพื่อน
Man down. Man down.
F4 สร้างแล้วยิง
สุดไปยังอ่ะไปซ้ายยัง
ไม่ทันแล้วพี่
มงจะข้ามตัวหนึ่งเฮ้ยเอาโอ้โห
เชื่อมีอีกตัวหนึ่งยังอยู่
มันตอนสั้นมงไปแล้วนะ
เดี๋ยวดูยาวให้
โอ้ไม่แฟดอีกแล้วช็อตนี้ก็ไม่แฟดใช้ได้ครับ
มงข้ามไปแล้วมงข้ามไปแล้ว มงข้ามไปแล้ว
มันน่าจะล่อให้ไปหา
สามตัว
ปักแรกมองไง <laughs> มันไม่แฟดดีมันโปรไว้
ไปแล้วเจอจะออกแล้ว
โอ้เหลือนัดเดียวอ่ะ
โอ้โห
คือแบบช็อตเมื่อกี้ผมบอกเลยไม่แฟดเป็นไปไม่ได้เว้ย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
บอกเลยเมื่อกี้เป็นไปไม่ได้เลยนะ
แฟดสูงไปเมื่อกี้ลูกหนึ่งก็ไม่โดนนะพี่
ที่จะไม่แฟดอะช็อตเมื่อกี้ คือโปรแต่กากอะ
โปรแล้วปักแซ่บ
โอ้โปรแล้วก็โปร
Man down.
ระเบิดอยู่ไหน อะ
Man down.
ระเบิดอยู่นู่นผมตายเฉยระเบิดบั๊กว่ะ
เฮ้ยใครมาดันวงจังหวะ2ได้ป่ะเดี๋ยวแฟดให้โอ้โหไม่ทันวะ
ฮัลโหล
สั้นมาแล้ววะสั้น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 มาแล้วสั้นมาแล้ว
ครับลึกนะพี่
มาค่ะพี่
วางยาวไปแล้ว
โอ้วิ่งแล้วไม่ทันแล้ว
ปล่อย
โอ้โหแปด ทันปะ
ภารกิจล้มเหลว
จะเอาต้องเอาชัวร์ละเดี๋ยวเขาปิดละ
ฮะ จะดันก็ดัน
เดี๋ยวเอาของเอาชัวร์ก่อน
โอ้ยโดนแฟด เดี๋ยวแฟดให้น็อตรอก่อนได้ปะ
ทันแล้ว
เจอไว้ก่อนเจอไว้ก่อน
ขวาพี่น็อต
โอ้โห
โอ้โห
จังหวะผมโคตรแย่เลยอะนะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ เนี่ยจังหวะเนี้ยไม่โดนแฟดได้ไง
ขอบคุณคุณฉัตรนะครับ50 ดาวครับแล้วปิดเกมไป
สั้นมา
ทำมาแล้ว ยาวข้ามไปแล้วพี่ก๊อฟ
อ๋อพี่
ภารกิจล้มเหลว
เฮ้ยโจโจอย่าท้อดิโจ
แฝง
เล่นล้อไหมเล่นล้อมันมา
ได้อะ
เดี๋ยวเราเล่นรอละ
มันไปเข้าไปหามัน
เล่นจังหวะเดิมไม่ได้อะ ฟักคือ
โอ้โห นี่กูด่ามึงในใจแล้วเนี่ยอะไรมัน
Enemy down.
สวยเฮ้ย
สั้นระเบิด
แล้วเราทิ้งคำยาวไว้
เหรอ
เฮ้ยทีสอง
เดี๋ยวตายอยู่ครับ
ถ้าบอกเลยถ้าที่สี่มันไม่เปิดมันแพ้ ตายที่สี่
ใส่ตัวใส่ตัวใส่ตัว
มาเลย
สวย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ